โลกเปลี่ยนเมื่อโทมัส เอดิสันคิดค้นหลอดไฟ และโลกเปลี่ยน เมื่อ Willis Carrier คิดค้นเครื่องปรับอากาศเครื่องแรกของโลก นับตั้งแต่นั้น โลกก็เปลี่ยน เปลี่ยนเพื่อให้ชีวิตง่ายขึ้น
ลดอุณหภูมิ
กำลังปรับอุณหภูมิ
เปลี่ยนเพื่อสร้างสีสัน สร้างความหลากหลายสำหรับทุกไลฟ์สไตล์
After the tone, please leave a message.
ช่วยให้อากาศสะอาดสำหรับทุกคนในบ้าน และสร้างเครื่องปรับอากาศให้ใช้พลังงานน้อยที่สุด เราเปลี่ยนโลก แต่ไม่เคยเปลี่ยนความตั้งใจ ความตั้งใจที่จะเป็นเครื่องปรับอากาศที่ดีที่สุดของคุณ
Carrier.